สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอวิธีการทำแกงปลาดุกใบยี่หร่านะครับ ก็จะเป็นแกงอีกอย่างหนึ่งที่จะป๊อปนะฮะคือแบบได้ความได้รับความนิยมตามพวกร้านข้าวแกงปักษ์ใต้นะก็จะเป็นอีกเมนูปักษ์ใต้ที่ร้อยแรงแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทางบ้านพร้อมแล้วเราไปดู ส่วนผสมและส่วนประกอบกันเลยดีกว่าครับ แกงปลาดุกกับใบยี่หร่านะครับ ก็จะต้องมีปลาดุกเลยตรงนี้นะครับ กะทิครับใบยี่หร่าครับ ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นพวก พริกแกงนะครับ แบบใต้เนาะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะก็เริ่มด้วยพริกแห้งนะครับ ซึ่งก็คือ พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกขี้หนูก็ได้เนาะชอบเผ็ดก็พริกขี้หนู เผ็ดน้อยหน่อยก็พริกชี้ฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงกระเทียมขมิ้นนะครับเหลืองๆอย่างนี้เลยนะจะมีขมิ้นชันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ครับ ถ้าเกิดชอบเผ็ดแล้วก็ความหอมนะพริกขี้หนูเข้าไปด้วย ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะอันนี้แล้วก็ข่า กะปิครับพวกพริกแกงใต้เนี่ยกะปิจะต้องเยอะนิดนึงเนาะอันนี้เนี่ย จะว่าไปก็เยอะกว่าทุกทีนะแต่สำหรับพริกแกงใต้บางทีอาจจะเยอะกว่านี้ก็สามารถนะจ๊ะสำหรับทางบ้านที่ชอบเนาะอันนี้ก็เครื่องปรุงนะครับน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาแล้วก็สุดท้ายที่พริกไทยครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับวันนี้ก็ตำกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็จะมีวันนี้ผมยาวช่วงนี้ผมยาวผมก็จะใส่ option นิดนึงใช้หมวกช่วยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี action ที่ค่อนข้างแบบว่า เอ่อตำกันแบบไม่ยั้งนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะต้อง เอ่อมีการป้องกันนิดนึง นะ <laughs> ครับ <coughs> ผมก็จะเนี่ย สะเด็ดน้ำมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไร นะฮะ มันอาจจะกระเด็นนิดนึงเนาะแต่ว่า ผมก็ทำบ่อยละมันก็เลยจะไม่เป็นไรทางบ้านก็สะเด็ดน้ำให้ดีๆนะครับที่เหลือเนี่ยก็ตามไปด้วยตะไคร้นะ ไอ้พวกที่มันตำยากๆทั้งหลายเนี่ยที่มันละเอียดยากๆนะพริกใช่ไหมถ้าบางคนอยากจะใส่พวกผิวมะกรูดไปด้วยเนี่ยใส่ไปตอนนี้หรือก่อนหน้าพริกเลยก็ได้นะฮะตะไคร้อีกข่าอีกนะครับ พอละเอียดปุ๊บตามไปที่เหลือทั้งหมดเลยหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลยดีไหม ใส่ลงไปเลยนะครับก็นี่แหละนะฮะข่าเอ่ยตะไคร้เอ่ยนะครับตำให้ยับเลยเนาะแล้วก็ละเอียดนะฮะหลังจากนั้นก็ตามไปด้วยพวกหอมแดงนะเห็นไหมเอ่ยทางบ้าน นะครับ หอมแดงต่ออีก กระเทียมขมิ้นนะครับขมิ้นชันเนี่ยบอกไว้เลยทางบ้านถ้าเกิด เอ่อปกติไม่ได้ตำพวกขมิ้นเนี่ยตำน้ำพริกตำอะไรต่างๆนานานะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมาตำขมิ้นเนี่ยขอบอกเลยว่าให้เตรียมครกไว้สักสองอันเพราะว่าขมิ้นมันจะติดไปในครกอีกนานนะฮะอีกนานเลยทีเดียวเชียวเนาะแล้วก็ตามไปด้วยพริก และสุดท้ายที่ละเอียดง่ายสุดก็คือกะปินั่นเองนะครับ ส่วนพริกไทยเนี่ยจะไปใส่ในแกงหรือว่าใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ง่ายมากเลยตำนะครับเราไปตำกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูตอนละเอียดกันครับ โอเคครับมาถึงก็ตั้งกระทะเลยนะใส่กะทิลงไปก่อนนะครับพอร้อนปุ๊บ ใส่พริกแกงลงไปนะฮะ ชอบแบบว่าเข้มข้น แบบว่าจัดๆก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะฮะก็จะ มันก็จะเข้มข้นนะฮะไม่งั้นมันแกงมันก็จะใสเกินไปผมว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ นะ ผัดผัดคั่วๆเข้าไปสักสักนิดหนึ่งครับ เอาให้หอมเนาะ ให้หอมให้หอมเลยแกงนี้ก็จะเหลืองสวยเลยนะครับแกงใต้นี่ก็จะต่างจากพวก แกงเผ็ดใต้นี่ก็จะต่างจากพวกแกงเผ็ดทั่วไปก็ตรงที่ใส่ขมิ้นนะฮะแล้วก็จะ ถ้าเป็นใต้ปุ๊บเนี่ยก็จะใส่กะปิเยอะหน่อยนะครับ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเริ่มร้อนแล้วผมจะตามไปด้วยปลาดุกนะครับ ปลาดุกเนี่ยถ้าซื้อมาแล้วมันเป็นเมือกนะครับหรือว่าเลือดมันเยอะเนี่ยก็ล้างกับน้ำเกลือสักหน่อยนะแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนาทีแล้วก็ล้างล้างล้างเอามือลูบลูบลูบกับน้ำเกลือนะครับก็ออกหมดละ ทีนี้เราก็ผัดปลาดุกนะครับให้สุก สักครึ่งหนึ่งเนาะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลุกคลุกเขาให้เข้า ให้โดนพริกแกงนะฮะ เข้าไปในเนื้ออร่อยเชียว อืมนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะถ้าใช้ไฟแรงก็คนเร็วๆหน่อยแต่ถ้าเกิดใช้ไฟอ่อนเนี่ยก็อาจจะต้อง รอนานนิดนึงนะฮะอันนี้ไม่เป็นไร เอาแค่พอหอมครับ ตอนนี้กระทะก็ไหม้บ้างนิดหน่อยละ นะฮะผมจะไม่คนมากลืมไปนะเมื่อกี้คนเยอะไปหน่อยเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเนื้อมันจะแตกเดี๋ยวมันจะอะไรนะครับตามไปด้วยนี่เลยนะครับ พริกแกงที่เหลือ ป๊าบแล้วก็ต้มต่ออีกนิดนึงนะครับไม่ใช่ต้มสิอ่า เขาเรียกว่าอะไรดีผัดต่อไปให้สุกอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้เนี่ยปลาเราก็เริ่มหดตัวลงแล้ว แล้วก็สุกแล้วนะครับ ผมก็จะตามไปด้วยน้ำตาลปี๊บเลยนะฮะ ให้มันละลายลงไปก่อนตรงนี้นะฮะ ใส่ตรงน้ำแกง แล้วก็น้ำปลา นะครับ อาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เพราะว่าในพริกแกงก็มีเกลือแล้ว กะปิก็เค็มอยู่แล้วนะครับ เราก็จะชิมก่อนปรุงนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ไปนะครับ น้ำปลากับน้ำตาลเนาะ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำมะขามไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้สามรส แต่ก็อาจจะกลายเป็นแกงคั่วส้มเนาะ มันจะคล้ายๆกับพวกแกงเทโพไปนะฮะ ส่วนใหญ่พวกแกงใต้เขาจะใส่แค่นี้แหละ น้ำปลานะครับ ไม่สิอาจอาจจะเป็นแค่เกลือเนาะ บางคนก็ไม่ชอบน้ำปลานะ แล้วก็อย่างมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะแค่ตัด น้ำตาลปี๊บนะฮะ ตัดเค็มไปนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยใช้กะทิสดนะ มันก็จะหวานด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ละนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ละ เหลืออันสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือใบยี่หร่านะ เมื่อกี้นี้นะฮะ ผมก็ไปซอยให้มันแบบว่ากินง่ายๆขึ้นนะ ปาบปาบปาบลงไปอย่างนี้ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ คนเบาๆ นะฮะ เดี๋ยวปลาดุกมันจะ เอ่อ เละเนาะ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ใส่จานเห็นไหมง่ายๆเลยนะครับ ใครบอกว่าพวกแกงไทยเนี่ยยากเนาะ ไม่ยากเลยนะ อ่า แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ ผมก็จะใช้ใบ ยี่หร่านี่แหละ มาวางไว้ข้างๆสักเล็กน้อยนะครับ แล้วที่เหลือก็ราดแกงลงไป อาจจะมองไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าแกงเนี่ยจะข้นนิดหนึ่งนะ วันนี้ผมตั้งใจให้มันแบบว่า ข้นๆเนาะ มันจะอร่อยกว่านะครับ น่าใช่ไหมล่ะ ถึงเครื่อง ถึงเครื่อง เขาเรียกว่าถึงเครื่องนะ จะได้ร้อย ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ เช็ดหน่อย เท่านั้นเอง ทางบ้านเห็นไหมเอ่ย เขียนนะ อ่า เห็นไหม ง่ายนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับ แกงปลาดุก ใบยี่หร่าน่าเห็นไหม ง่ายนิดเดียวเลย นะครับ ลองทำกันดูนะจ๊ะ สำหรับ อัตราส่วนนะครับ เหมือนเดิมเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ